สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอาจารย์มาโก้เหมือนเดิมนะครับ ผู้ที่วิเคราะห์บอลโดย เอาตามหลักเกณฑ์ของตัวเองนะ เอาตามความรู้สึกนะครับ ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ วันนี้เป็นวัน อังคารนะฮะ วันอังคารที่เก้าเอ้ย วันอังคารที่เก้ามิถุนายนปีหกสามแล้วนะครับ ก็ บอลไม่ค่อยเยอะวันนี้ก็พอมีแต่ <coughs> พอมีให้ดูนะ พอมีให้ลุ้นกัน วันนี้เราเน้นไปที่ เอ่อ ตัวไหนวะ ตัวนี้นะฮะ วันนี้เราเน้นไปที่บอลเดนมาร์กนะฮะ เอ่อ คู่ เที่ยงคืนนะของวันนี้นะ ระหว่างครับ เวน เอ่อ เวนซิงเซล ไอ้เหี้ยชื่ออ่านโคตรยากเลย เจอกับ อะไรวะเนี่ย ฮาวิโดฟนะครับ ชื่อแต่ละทีมพวกมึง วันนี้เจ้าบ้านต่อในราคาปปนะครับ จริงๆราคาไหลมาจาก ศูนย์จุดห้า นะฮะ เอ่อ เบื้องต้นนะครับ ผมชอบไปที่ ทีมเยือนนะครับ อ่า ฮาวิโดม ไอฮาวิโดฟ ไอ้เหี้ยอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ <laughs> น่าจะไม่แพ้นะ วันนี้น่าจะไม่แพ้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เหตุผลก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูบทวิเคราะห์นะครับ ต้องขอบพระคุณครับ เช่นเคยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เค ไนน์ Win นะครับ เว็บกีฬาการันตีนะ ใครที่กำลังมองหานะครับ ก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันที่ บทวิเคราะห์แล้วกันนะครับ เจ้าบ้านนะครับ ต่อในราคาปปนะ ปัจจุบันนี้นะครับ เหตุผลทำไมผมถึงชอบ อ่า ลองฮะ ผมถึงชอบทีมเยือนนะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ผมว่ามันราคามันเป็น มันแปลกๆยังไงไม่รู้นะ มันดูย้อนแย้งกันนะ ดูฟอร์มนะครับ ดูฟอร์มเจ้าบ้านนะครับ ห้าเกมหลังสุดนะครับ อื้อหือ ชนะสามแพ้สอง แล้วแค่ อ่า แล้วก็เสียแค่สองประตูจากห้าเกมนะครับ ในบ้านของเขานะฮะ ผมว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ จากห้าเกมเสียแค่สองประตูเนี่ย แล้วก็ชนะสามเกม ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะฟอร์ม ทีนี้ถามว่าฟอร์ม อ่า ทีมเยือนเนี่ยนะฮะ ห้าเกมหลังสุดนะครับ ชนะแค่เกมเดียวฮะ นะฮะเสมอ หนึ่งหนึ่ง ชนะ สี่สอง เสมอ หนึ่งหนึ่ง แพ้ สามศูนย์ แพ้ สามศูนย์ เนี่ย ไอ้แค่ฟอร์มเนี่ยมันก็ดูผิด ผิดกันละ ผิดต่างกันละนะ กับราคาปอปอมันราคาบอลจริงราคาบอลมันเป็นราคาที่ กินกันยากนะ ราคาบอลสูสี ราคาบอลที่ ออกได้สองหน้า ออกได้สามหน้าอย่างเงี้ย แต่ผมดูจากฟอร์มแล้วมัน มันไม่น่าจะต่อราคาปอปอนะ อันนี้คือข้อเหตุผลข้อที่หนึ่งนะ เรื่องฟอร์มนะ ไปดูข้อต่อไปนะเหตุผล เรามาดูกันที่ สถิติกันนะครับ คิดค่าเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ เจ้าบ้านครับมีโอกาสชนะนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แพ้ ห้าสิบ ก็คือครึ่งๆเลย ส่วนเยือนครับมีโอกาสบุกมาชนะแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ โอกาสบุกมาชนะน้อยนะ ซึ่ง บอล ราคารองปอบุกโอกาสบุกมาชนะน้อยเนี่ย มันก็แสดงว่าเต็มที่ก็แค่เสมอ ถูกไหม เสมอมันก็ได้แค่ครึ่ง <laughs> มันก็ยังไม่เต็มอยู่ดีเนี่ย บอลโอกาสบุกมาชนะน้อยเนี่ย ทำไมมันต้องเป็นรองแค่ ปอปอนะไม่ มันก็ดูยังไงยังไงอยู่นะ แล้วก็ข้อต่อไปนะเห็นไหมฮะ บอลนะครับ ราคาเนี้ยนะ ราคา ศูนย์จุดห้า ถึงปอปอเนี่ย เจ้าบ้านครับ กินราคาออส ราคาออดเนี่ย แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ กินราคาออดเนี่ยนะครับ ห้าครั้งกินไปสี่เลยนะ เสียแค่ครั้งเดียว เป็นบอลที่กินราคานะครับ แต่ส่วนเยือนเนี่ยนะครับ เป็นบอลที่เสียราคา เห็นไหมฮะ ห้าเกมหลังสุดเนี่ย ราคาประมาณเนี้ยนะ กินมาแค่ครั้งเดียวนะ แล้วเสียไปสี่ครั้ง อันนี้ก็ย้อนแย้งอีกละ เห็นไหมฮะ มันดูต่างกัน มันดูต่างกันลิบลับเลยนะครับ เหตุผลมันก็ มันไม่มีอะไรมาก แค่ผม ผมมองแล้วมัน มัน มันขัดหูขัดยังไงไม่รู้นะครับ กับราคาเรื่องเนี้ย ผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ วันนี้มันดูแปลกๆเว้ย ชี้ไปที่รองดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะ ตัวนี้นะครับ ลองไปที่ ฮาร์วิโดฟ นะครับ วันนี้นะครับ บอลเดนมาร์กเที่ยงคืน ครับผม สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบ มิถุนายนแล้วนะครับ มาสรุปผลกันเนาะ บอลตัวเมื่อวานของเรานะครับ ไปดูผลกันนะครับ เมื่อวานผมให้ บอลเดนมาร์กเนาะ ตัวที่ น่าจะลองนะ รู้สึก น่าจะลอง อ่า ครับผม เจอแล้วนะครับ คู่ระหว่างเวน เวนซินเซลเนี่ยครับ กับ ฮาวิโดฟเนี่ยนะครับ ผมให้ลองฮาวิโดฟไปนะครับ เก้าสิบนาทีจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้นะครับ บอลอย่างที่ ตามบทวิเคราะห์แล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปดูเอานะครับ สำหรับท่านที่นะครับสนใจแนวทางดีๆอย่างนี้นะครับ ผมจะให้ก่อนบอลเตะด้วยนะครับ จะแนะนำก่อนบอลเตะ ฟรีๆนะครับ เจอกันในกลุ่มนะครับ แบบฟรีเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับ สำหรับนะครับ อันนี้สำหรับเลยนะครับ ท่านที่นะครับ กำลังมองหานะครับเว็บกีฬาดีๆนะครับ ที่ เชื่อถือได้นะครับ เค ไนน์ Win นะครับ รอบริการท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ลิงก์นะ ลิงก์ของนี้ของเว็บเนี่ยจะอยู่ด้านล่างแล้วกันนะครับ ผมจะทิ้งไว้ กับช่องทางการติดต่อผมแถวนั้นนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะครับผม จุดประสงค์คลิปนี้นะครับไม่ สนับสนุนให้คนเล่นการพนันนะครับ แค่เป็นแนวทางเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมฟุตบอลให้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ฝากนะครับ ฝาก เอ่อ ลืมไป <laughs> ฝากแฟนเพจนะครับ แฟนเพจผมด้วยแล้วกันมาโก้ รอยนะครับ ฝากทุกท่านเข้าไปกดติดตามนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ผมจะอัพคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับ เอ่อ ผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัย ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ผมไม่ใช่ผู้รู้นะครับ ย้ำอยู่เสมอว่าผมไม่ใช่ผู้รู้นะครับ แค่ ชอบในการ วิเคราะห์บอลนะครับ โอเค เจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ